ซึ่งจะไปสะสมอยู่ที่ตับทำให้เกิดตับอักเสบ ตับแข็ง แล้วก็มะเร็งตับในที่สุดค่ะ เคล็ดไม่ลับในการดูแลตับให้แข็งแรง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ ช่วงนี้นะคะ การดูแลสุขภาพให้แข็งแรงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ และอวัยวะหนึ่งนะคะที่สำคัญมากๆ และช่วยในการขจัดพิษให้กับร่างกายนะคะ ก็คือตับค่ะ วันนี้นะคะแม่จ๋ามีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเคล็ดลับในการดูแลตับของเราให้แข็งแรงมาแบ่งปันให้เพื่อนๆฟังนะคะ ตับนะคะคืออวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายของเราค่ะทำหน้าที่ในการควบคุมสภาพร่างกายให้มีความสมดุลนะคะ ช่วยขจัดสารพิษออกจากเลือด สร้างภูมิคุ้มกันเพื่อป้องกันโรคติดเชื้อ และกำจัดเชื้อโรคต่างๆออกจากเลือดค่ะ สร้างโปรตีนที่เป็นส่วนประกอบที่ทำให้เลือดแข็งตัว สร้างน้ำดี ซึ่งช่วยในการดูดซึมไขมัน และช่วยในการดูดซึมวิตามิน ชนิดที่ละลายในน้ำมันค่ะ ช่วยให้ร่างกายนำวิตามินต่างๆเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ได้นะคะแต่หน้าที่หลักๆที่สำคัญที่สุดของตับนะคะ ก็คือการกรองของเสียและขจัดสารพิษที่ตกค้างจากการรับประทานอาหารออกไปจากร่างกายค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราควรหันมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ทางเรื่องการดูแลสุขภาพ แล้วก็เรื่องการรับประทานอาหารนะคะ เพื่อช่วยให้ตับของเรานะคะ ยังคงแข็งแรง แล้วก็ทำงานให้เราได้ดีไปนานๆค่ะหนึ่งนะคะ ก็คือควรควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ เพราะหากว่ามีภาวะอ้วน มีภาวะน้ำหนักเกินนะคะ จะทำให้ไขมันในร่างกายสูง จะยิ่งทำให้ตับต้องทำงานหนัก อาจเกิดภาวะตับอักเสบ หรือว่าทำให้เกิดภาวะไขมันพอกตับได้ค่ะ สองนะคะ ควรลดการบริโภคอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวมากเกินไปค่ะก็เชื่อมโยงกับข้อที่หนึ่งนะคะ เพราะการรับประทานไขมันมากเกินไป จะทำให้ร่างกายมีภาวะน้ำหนักเกิน มีภาวะอ้วน มีไขมันในเลือดสูง และทำให้ตับต้องทำงานหนัก แล้วก็เกิดภาวะตับอักเสบ แล้วก็ไขมันพอกตับได้เหมือนกันนะคะ อาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูงๆนะคะ ก็ได้แก่เนื้อสัตว์ติดมัน เนื้อสัตว์แปรรูป น้ำมันจากสัตว์ น้ำมันปาล์ม น้ำมันมะพร้าว กะทิเนยนะคะ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์จากนมที่มีไขมันเต็มส่วนค่ะ ข้อสามนะคะ ควรหันมารับประทานอาหารที่ให้กรดไขมันชนิดโอเมก้าสามค่ะ ในไขมันชนิดโอเมก้าสามนะคะ จะช่วยทำให้อินซูลินทำงานดีขึ้นค่ะ และลดการอักเสบของตับนะคะ อาหารที่มีไขมันชนิดโอเมก้าสามสูงๆนะคะ ก็ได้แก่เนื้อปลานะคะ น้ำมันเมล็ดแฟลก หรือว่าน้ำมันถั่วเหลืองเป็นต้นค่ะสี่นะคะ ควรรับประทานอาหารที่มีเส้นใยไฟเบอร์สูงๆค่ะ เพราะไฟเบอร์นะคะจะช่วยในการดักจับไขมัน แล้วก็ขับออกจากร่างกาย ทำให้ตับไม่ต้องทำงานหนัก ในหนึ่งวันนะคะ เราควรบริโภคไฟเบอร์ หรือว่ากากใยอาหารนะคะ ให้ได้ประมาณ สี่ร้อย กรัม หรือเทียบเท่ากับผักประมาณวันละสามทัพพีค่ะ อาหารที่มีใยอาหารหรือว่าไฟเบอร์สูงๆนะคะ ก็ได้แก่ข้าวกล้อง ธัญพืชที่ไม่ผ่านการขัดสีหรือว่าขัดสีน้อย แล้วก็ผักและผลไม้ต่างๆค่ะ ข้อห้านะคะ ก็คือหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารหวานหรือว่าอาหารที่มีน้ำตาลสูงๆค่ะ เพราะอาหารหวานนะคะ เมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้ว น้ำตาลจะถูกย่อย แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นไขมันไตรกลีเซอไรด์นะคะ ซึ่งจะไปสะสมที่ตับค่ะ และน้ำตาลนะคะ ยังทำให้เกิดการเจริญเติบโตของแบคทีเรียในลำไส้ ซึ่งจะไปทำให้เกิดอาการตับอักเสบค่ะ กรมอนามัยนะคะ แนะนำว่าในหนึ่งวันเราควรบริโภคน้ำตาลไม่เกินหกช้อนชานะคะ อาหารที่มีน้ำตาลสูงๆนะคะ ก็ได้แก่น้ำหวานต่างๆ อาหารหวาน แล้วก็เบเกอรี่ต่างๆนะคะ รวมไปถึงผลไม้ที่มีรสหวานจัดด้วยนะคะ ข้อหกค่ะ ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีสารปนเปื้อนนะคะ โดยเฉพาะสารอัลฟาทอกซินค่ะ เพราะสารอัลฟาทอกซินนะคะ จะทำให้เกิดตับอักเสบเรื้อรัง เกิดภาวะตับแข็ง และเกิดมะเร็งตับได้นะคะ อาหารที่มักจะปนเปื้อนสารอัลฟาทอกซินนะคะ ก็ได้แก่ถั่วลิสงบดนะคะ พริกแห้ง ปลาเค็มต่างๆค่ะ เจ็ดนะคะ หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ เมื่อเราดื่มเข้าไปก็จะถูกย่อย แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นไขมันไตรกลีเซอไรด์ค่ะ ซึ่งจะไปสะสมอยู่ที่ตับ ทำให้เกิดตับอักเสบ ตับแข็ง แล้วก็มะเร็งตับในที่สุดค่ะ ข้อแปดนะคะ ดื่มน้ำให้เพียงพอค่ะ ตับเนี่ยมีหน้าที่ในการขับของเสียออกจากร่างกาย แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่จะช่วยทำให้ตับทำงานได้ดีขึ้น ขจัดของเสียได้ง่ายขึ้นนะคะ ไม่ต้องทำงานหนักนะคะ ก็คือน้ำค่ะ เพราะฉะนั้นการดื่มน้ำที่เพียงพอนะคะ จะช่วยให้ร่างกายขับของเสียได้ง่ายขึ้น ลดการทำงานของตับ ตับไม่ต้องทำงานหนักค่ะเก้านะคะ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ การออกกำลังกายนะคะ จะช่วยลดภาวะดื้อต่ออินซูลิน ช่วยลดปริมาณไขมันเลว แอล ดี แอล ในร่างกาย แล้วก็ช่วยในการสร้างไขมันชนิดดี หรือว่า เอช ดี แอล ให้กับร่างกายนะคะ ข้อสิบนะคะ หลีกเลี่ยงการกินยาโดยไม่จำเป็นนะคะ ยาหลายๆอย่างนะคะ มักจะเมตาบอไลซ์หรือว่าย่อยดูดซึมแล้วก็ผ่านตับในการนำไปใช้งานนะคะ ยิ่งเรารับประทานยามากเท่าไหร่ ตับก็จะยิ่งต้องทำงานหนักมากเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ควรรับประทานยาหากไม่มีความจำเป็นจริงๆค่ะ และอาหารเสริมบางประเภทนะคะ ก็มีผลกับตับด้วย เพราะฉะนั้นก่อนที่จะรับประทานยาหรือว่าอาหารเสริมต่างๆนะคะ ควรปรึกษาแพทย์แล้วก็เภสัชกรก่อนทุกครั้งนะคะ ไม่ควรซื้อยาหรือว่าอาหารเสริมรับประทานเองค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สิบเอ็ดนะคะ ควรรับการตรวจสุขภาพประจำปีเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อตรวจดูว่าตับของเรานะคะ มีค่าเอนไซม์ที่ปกติหรือไม่ มีภูมิต้านทานต่อไวรัสต่างๆแล้วหรือยังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไวรัสตับอักเสบ A ตับอักเสบ B ตับอักเสบ C นะคะ ซึ่งสามารถติดต่อกันได้ง่าย และระยะสุดท้ายของโรคก็มักจะทำให้เกิดมะเร็งตับค่ะ หากตรวจพบว่ายังไม่มีภูมิต้านทาน ก็ควรเข้ารับวัคซีนนะคะ เพื่อเพิ่มภูมิต้านทานให้กับตับค่ะ หากคุณชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ คลิปที่ให้ข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพแบบนี้ กดติดตามช่องพยาบาลแม่จ๋าไว้เลยนะคะ ช่องที่เต็มไปด้วยข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพของคุณค่ะ ขอให้พวกคุณทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ